ผมอยากให้พี่ฝากสถานที่ท่องเที่ยวหน่อย
อืม อืม
มีอะไรบ้างเนี่ยขึ้นเขาลงเขามาจากตรงไหนมีไปเลย
ครับผม <laughs>
อะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปด้วย
อ๋อ จะเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันครับถ้า
<laughs> อ่า
เดือนกันยาฟุตบอลเปิดนะฮะ
อืม
เรามองในความเอาเป็นว่าเรามองถึงความ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะ
ครับ
เรามองว่าโควิดมันเปลี่ยนไปให้พวกเราเนี่ยมันปรับสภาพได้เร็ว จะรวมลีกหรือไม่รวมลีกจะ
อืม ครับ
เตะหรือไม่เตะยังไงก็แล้วแต่โควิดมันทำให้เรามาถึงจุดนี้แล้ว
อืม
จะเกิดอะไรก็เกิด จะเกิดอะไรก็ต้องเกิด
ครับ
ได้เล่นก็ถือว่าดีแล้วนะครับกันยาได้เล่นก็ถือว่าดีแล้วดังนั้นไม่เป็นไรครับจะรวมไม่รวมยังไงเราเห็นด้วยหมดแต่ขออย่างเดียวว่า
อืม อืม
จากนี้ไป กันยาเล่นให้เต็มที่แล้วเล่นบอลให้สนุกแล้วคนที่มาจังหวัดเลย คนที่มาจังหวัดเลยมาดูบอลช่วงเดือนกันยาแวะมาเที่ยวเมืองเลยนะครับ
อืม มีที่ไหนแวะได้บ้าง
ถ้าคุณมาดูบอลเสร็จปุ๊บก่อนจะดูบอลเนี่ยแวะไป ห้วยกระทิงก่อน
ครับ
ห้วยกระทิงนี่แบบเป็น เขาเรียกว่าเป็นแพ นะเป็นแพห้วยกระทิงช่วงเดือนกันยานี่น้ำกำลังดีเลย
ไม่ได้มีกระทิงใช่ไหมพี่
น้ำกำลังดีเลย ห้วยกระทิงนี่ไม่มีกระทิงครับแต่ว่า
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ
มันมีเนื้อหามีความเป็นมาอยู่ต้องมาถึงจะรู้
อ๋อ เป็นแพใช่ไหมฮะ
เป็นแพนะครับก็มีอาหารมีโอ้วิวสวยมากนะครับก่อนที่จะมาถึงห้วยกระทิงก็แวะไปภูเรือซะหน่อย
อืม อืม อืม
นะไปเที่ยวภูเรือ
ครับ
นะครับพอขึ้นภูไปแล้วเสร็จ ไปอีกด้านหนึ่งของ ด้านทิศตะวันออกของจังหวัดเลยก็เป็นอำเภอเชียงคาน
ครับ
ก็ได้ไปเห็น
อืม
ทัศนียภาพวิวแม่น้ำโขง
ครับ
นะเดินเล่นชมทิวโขงไปเรื่อยๆได้เห็นบ้านไม้เก่าๆไปนอนไปพัก
อืม
โฮมสเตย์แถวนั้นราคาไม่แพงเริ่มต้นที่แค่500
ครับ
บาทเท่านั้นเอง
อืม
มา backpack ก็ได้ นะครับ
ครับ
หรือว่าถ้าไม่ชอบทางเชียงคานก็ไปทางภูกระดึงก็ได้ถ้าใครอยากจะมาอยู่นานๆหน่อยเป็น long weekend
อืม
นะครับอย่างนี้ภูกระดึงก็หลังจากที่เราก็ไฟป่าไม่มีแล้วนะครับ
ครับ
เราดับไปหมดเรียบร้อยแล้วช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างของการฟื้นฟูนะครับเมืองเลยก็ยังมีที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเยอะแยะมากมายที่อยากจะให้พี่น้องทุกคนเนี่ยได้กลับมาหลังจากเก็บตัวมาสักพักหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
หลังจากช่วยเหลือสังคมกันมาสักพักหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็มาท่องเที่ยวมาใช้จ่ายให้กับ จังหวัดที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวผมเชื่อว่าเมืองเลยนอกจากมี สโมสรฟุตบอลที่ตั้งใจ
ครับ
ทำเพื่อคนในเมืองแล้วเนี่ย นะฮะสร้างสีสันให้กับคนในเมืองแล้วเนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆทำให้คนมาดูฟุตบอลและได้เที่ยวด้วย
ครับ อ่ะครบถ้วนครับพี่ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ที่มาคุยในหลายๆประเด็นนะครับเดี๋ยวเราคุยกันเรื่อยๆ
ครับ ครับเอก ยินดีครับยินดีแล้วก็อยากจะฝากไปถึง
ครับ ครับ
พี่น้องเพื่อนๆทำทีมฟุตบอลทุกคน
ครับ
นะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกๆทีมนะว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยวันนี้เก่งมากที่จะมาถึงจุดนี้ทุกคนผ่าน
อืม
ผ่านจุดที่เลวร้ายที่สุดของชีวิตในการนำทีมฟุตบอลแล้วล่ะครับ
ครับ
นะฮะจากนี้ต่อไปผมเชื่อว่าทุกคนจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็มาสร้างสีสันให้กับทีมของแต่ละท่านให้จังหวัดของท่านนั้นมีความสุขในการชมฟุตบอลกันต่อไปผมเชื่อว่าทุกคนนั้น เป็นฮีโร่ของแต่ละทีมนั่นแหละครับแล้วก็รักษาทีมให้ดีครับอยู่กันไปครับเป็นเพื่อนกันต่อไปครับ
ครับ ครับโอเคครับขอบคุณมากครับพี่เอกครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นั่นก็เป็นพี่เอกนะครับผอ.เมืองเลย นะครับณัฐกรพัฒนชัยกุลนะครับก็ลงมาดูทีมเต็มตัวนะครับหลังจากพี่ชาย ไปสมัครสสนะครับ ก็สสป๊อกนะครับก็เป็นสสเรียบร้อยนะครับ ใครจะไปเมืองเลยก็วางแผนนะครับไปเที่ยวกันนะครับ ไลฟ์นี้ประมาณนี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามแฟนเพจ supersub ไว้ด้วยนะครับหรือกดติดตาม เพจของผมเองก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้มาไลฟ์ข้างนอกเพราะว่าไม่อยากไปไลฟ์ในนูตนะครับ ในแฟนเพจเพราะมันจะประเด็นมันจะยาวนะครับแล้วผมจะไปตัดอีกทีนึงแล้วเพื่อคัดประเด็นไปลงนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ